โยโย่เทโรนินมาแล้วนะครับ วันนี้จะมาวางแผนในการเทรดอาทิตย์หน้าครับ อาทิตย์ วันที่10นะครับ วันที่10วันจันทร์นะครับ ถึงวันที่15ครับวันศุกร์นะครับ มาดูทองกันก่อนครับมาดูแต่ละ time frame สามารถ เข้าได้นะครับพูดตรงๆเลยเข้าได้ผมทำถึง4ชั่วโมงกันมี30นาที1ชั่วโมงแล้วก็4ชั่วโมงนะครับมาดูกัน ไปดูที่30นาทีก่อนครับแผนการเล่นนะครับแผนการเล่นก็เหมือนที่ผมว่าผมขีดมาเรียบร้อยแล้ว ที่ผมบอกเทคนิคไปนะครับใน3 EP ที่แล้วนะครับ วันนี้เราจะมาต่อยอดว่าเราจะเข้าไงดูทิศทางครับ ทองก็ยังไม่เผยถ้าเป็นผมก็ยังไม่เผยอย่างแน่ชัดนะครับ ผมก็ต้องรอให้ยกย่อนะครับ ถ้าผมนะผมก็จะเล่นนะครับผมจะรอให้ยกย่อจริงๆครับใน time frame 30เนี่ย ตอนนี้คือมาดู trend line กันดีกว่า trend line ผมขอขีด trend line แค่2จุดพอนะครับง่ายๆครับปึ๊บตัดขึ้นแปลว่า ยกตัวเป็น buy นะครับตอนนี้เราต้องเล่นหน้า buy นะครับ แต่แนวรับแนวต้านเราต้องมีนะครับตอนนี้ก็ทะลุ เพราะว่าผมว่าเจอแนวรับแนวต้านสำคัญนะครับ เมื่อวันศุกร์นี้ก็เลยแบบ หักลงมานิดหน่อยครับเห็นไหมครับชนแล้วก็ไม่ผ่านนะครับ แต่ถ้าเป็นเทคนิคผมก็ง่ายๆเอา30นาทีก่อนนะครับ30นาทีอาจจะต้องดูแนวรับแนวต้านให้ดีนะครับ นี่ครับถ้ามันเกิดเหตุพูดตรงๆว่ามาดูย่อขึ้นมาอันนี้คือ30นาทีครับ ให้ชัดกันนิดหน่อย30นาทีนะครับ ถ้าสมมติว่าเกิดในกรณีอย่างนี้ครับ ถ้าสมมติว่ามันลงมา ถ้ามันขึ้นไปเลยสมมติว่ามันขึ้นไปดีขึ้นไปปื๊ด แล้วก็วันจันทร์วันจันทร์ปื๊ดทะลุเส้นนี้กลายเป็นสีอะไรครับเขียวครับ super trend line เราส่วนนี้ครับตัวเส้น super trend line เราเป็นสีเขียวยืนได้ครับ เราก็น่าเข้าเล่นนะครับ30นาทีน่าเข้าเล่นเลยครับ ถ้าเป็นเขียวขึ้นนะครับแท่งเขียวคือทะลุขึ้นมาครับทะลุเส้นสีแดงนี่ครับ ทะลุเส้นนี้ขึ้นมาครับได้ครับสมมติว่าแท่งเขียวเราทะลุขึ้นมาได้ ทะลุมาได้เดี๋ยวขีดเส้นให้ปั๊บทะลุปุ๊บมันก็จะเปลี่ยนสีเป็นสี ฟ้าสีฟ้ามันก็จะเปลี่ยนเป็นสีฟ้า แล้วเราก็สามารถเข้าได้นะครับ เข้าที่ทำการเทรดได้นะครับ แต่ข้อสงสัยคือข้อระวังนะครับ คือควรมี TP ไว้ไม่เกินเส้นแนวต้านนี้ครับ เด็ดขาดเลยราคานี้ด้วย เพราะมันยังไม่ผ่านครับ เราต้องดู time frame อื่นประกอบนะครับ นี่ครับการเข้าคือเข้าถ้ามันมีการหรือมันย่อลงมา อาจจะล้อออกมาแล้วก็ค่อยทะลุเนี่ยพื้นที่เราเล่นเราก็จะมีเยอะขึ้นนะครับ ถ้ามันลงมาสมมติว่าเอาลูกศรลงมาครับสมมติกราฟลงมาเรื่อยๆ ลงมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ดีขึ้นไปแล้วก็มันก็ตามเส้นนี้ก็ตามไปเรื่อยครับ แล้วก็ตัดขึ้นครับนี่ครับโอกาสที่เราจะได้กำไรที่มากขึ้นครับลองดูนะครับ ระวังด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็น 30 นาทีก็ถือว่าเป็น time frame ที่เล็กนะครับ มีการแปรผันได้ครับ แล้วก็ทองด้วยครับ มันมีค่าสวิงที่เยอะนะครับ ต้องระวังด้วยนะครับ แต่ก็ง่ายๆนะครับ ตอนนี้คือเราก็ต้องเปิดพูดตรงๆว่าต้องเปิดขา buy นะครับ พอตัดเนี่ยต้องได้โอกาสตัดลงแล้ว ถ้ามันเป็นเปลี่ยนเป็นตัดขึ้นไปโดยเป็นสีฟ้าเมื่อไหร่ เราก็ควรจะเข้าครับ แต่เข้าใน แคบๆไว้ก่อนครับเผื่ออันตรายครับ เพราะแนวต้านนี้ก็สำคัญนะครับ มาดู time frame ต่อไปเลยครับ ผมบอกเลยว่าสำคัญนะครับแนวต้านนี้ ปุ๊บมาดูชั่วโมงทีครับ เห็นไหมครับ ชั่วโมงก็เหมือนกันครับ แนวต้านสำคัญ เห็นไหมครับแนวต้านสำคัญเลยครับเห็นไหมชนแล้วก็ลงครับ เห็นไหมครับ แต่เหมือนกันเลยครับทะลุ trend line ขึ้นมาแปลว่ามีโอกาสที่เป็นแนวโน้มที่เป็นขา buy ได้สูงนะครับ ในทองใน time frame ชั่วโมงครับ ตอนนี้ time frame ชั่วโมง ถ้ามันมีเกิดการตัดเป็นสีฟ้าครับ ก็น่าเข้าครับ แต่ว่าอย่าลืมครับ นอกจากมันตัดเป็นสีฟ้าแล้วทะลุนะครับ นี่น่าเล่นมากเลยทะลุตามเลยนะครับพูดตรงๆมาตามเลยครับ ถ้าสมมติว่า เขียวแล้วทะลุขึ้นมาครับทะลุขึ้นมาปึ้ม อันนี้สูงว่าแท่งเทียนทะลุขึ้นมาปุ๊บ แล้วเล่น แล้วเป็นอย่างนี้แล้วเปลี่ยนเป็นสีเขียวตามเลยครับ buy เลยครับแต่ว่าย่อก็ต้องยอมรับว่าต้องตัด stop loss ที่ ราคาที่สูงนะครับก็มีความเสี่ยงอยู่แล้วครับ แต่เราก็มีสิทธิ์ที่จะอัพแนวโน้มน่าจะ buy ตามได้ครับ รอหรือเรารอย่อมายังไงก็ช่างครับ ลองดูนะครับ โอกาสมีครับ ตอนนี้โอกาสที่ทองจะเป็นขา buy ก็สูงนะครับพูดเลยว่าสูงนะครับ อาทิตย์หน้านี้ครับ แต่ต้องดูก่อนว่าถ้ามันย่อลงมาเรื่อยๆแดงเราก็ไม่ต้องทำอะไรครับ ลงมาเรื่อยๆ เมื่อไหร่ตัดเป็นเส้นสีฟ้าตัดแท่งเทียนตัดขึ้นเป็นเส้นสีฟ้าตรง super trend line เราครับ เราก็เข้าเล่นเลยครับ แล้วเราก็ run trend ไปครับ ลองดูนะครับ มาดูต่อครับ time frame 4ชั่วโมงก็เหมือนกันครับ แต่ time frame 4ชั่วโมงเอง จะหลุดครับตัวครับตามตีเส้น trend line ของผมปุ๊บหลุดแล้วเหมือนกันทุกตัวครับ หลุดแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีฟ้า แต่ตอนนี้ยังไม่ย่อสีแดงนะครับมายังอีกไกลนะครับ แล้วก็ชนแนวต้านสำคัญครับเห็นไหมครับ ลงมาก็ต้องดูนะครับว่า4ชั่วโมงเป็นยังไง เราก็ต้องดู time frame ว่ามันจะหลุดไหมนะครับ มาดูที่วันบ้างครับ วันก็ชิวๆยังเป็นขาว นี่ครับ ที่ผมว่าสำคัญนะครับ ดูเส้น trend line ของอันนี้1วันนะครับ กราฟ 1 วันนะครับเห็นไหมชนปึ้งร่วงครับเนี่ยครับ trend line ไม่ผ่านนะครับ ก็น่ากลัวอยู่ครับ ไม่ใช่ว่ามันจะแบบ มันอาจจะสวิงเพราะยังเป็นขาลงอยู่เลยนะครับ ก็เลยบอกว่าลองระวังดีๆ จะเล่นก็ต้องมี stop loss แล้วก็มี TP ที่แน่นอนนะครับ ค่อยๆเล่นไปนะครับ เพราะช่วงนี้ก็ถ้าดูหลาย time frame หรือหลายกราฟก็ต้องเข้าใจครับ ว่า มันมีจุดเข้าจุดออกที่แน่นอนก็จริงนะครับ แต่ว่าเราก็ควรระวังนะครับในการทำกำไรนะครับ ขอให้มันเกิดเทรนก่อนก็ได้ ให้มันย่ออีกรอบนึงแล้วเกิดเทรนเนี่ยครับ น่าสนใจกว่าด้วยซ้ำครับ อาจจะได้ run trend กันยาวๆ แต่ตอนนี้ก็พูดตรงๆว่ามีความเสี่ยงครับ50-50เลยนะครับ ตอนนี้ <laughs> แต่ว่าสามารถจะเล่นแล้วเข้าเร็วออกเร็วนะน่าจะได้นะครับ คืออย่าเสี่ยงครับ ทิ้งน่าจะทิ้งน่ากลัวอยู่ครับทิ้งไว้ไม่ค่อยจะได้ครับ โอเคครับ ของทองครับ EP ทองเดี๋ยวเราจะทำ EP ต่อไปครับ